สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก็ไปย้อนดู ผลการออกหวยฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะ ว่าเข้าหรือเปล่านะคะ สูตรเม็ดเดียวแอดให้เน้นวิ่งรูดแปดนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานก็เข้าฮานอยเดียวค่ะ ฮานอยปกติเด้อ บนออกหกแปดเจ็ดล่างออกสี่หก อ่าแปดติดมานะคะ เรามาดูตัววิ่งก่อนเนาะเนี่ยแปดมาตัววิ่งก่อนเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ด้วย เข้าวิ่งรูดด้วยนะคะ อ่าเจาะแปดเจ็ดแอดก็เจาะไว้ด้วยค่ะ อ่า เข้านะคะ เข้า เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด แล้วก็เข้าทั้งตัวเจาะด้วยนะคะ มาฮานอยปกติฮานอยเดียวเด้อล่างสี่หกไม่มีนะคะ แปดมาบน ใครใครวิ่งรูดแปดก็รับทรัพย์ ใครเจาะก็รับทรัพย์เช่นกันค่ะ ได้สามทางเลยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากใครตามนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทาง หวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ ในสูตรเม็ดเดียวเด้อว่าแอดจะเน้นวิ่งรูดฟันอะไรนะคะ ฟันเลขอะไรนะ เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า แนวทางหวยฮานอยของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของวันนี้นะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอด ให้วิ่งรูดอะไรบ้างนะคะ ลองมารับชมดูนะคะ แอดฟันเลยนะคะ ตัวเดียวเท่านั้น เน้นวิ่งรูดนะคะ สาม ค่ะ อ่า เน้นวิ่งรูดสามนะ มาดูตัวเจาะ ทั้งหมด หก ชุดนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะ อ่า ตัวเจาะนะคะ มี สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด และ สามเก้า ค่ะ รวมทั้งหมด หก ชุดนะคะ ตัวเจาะนะ แอดก็จะเจาะให้แค่หกชุดเท่านั้นค่ะ จะได้ไม่เยอะเกินเนาะ หากใครชอบเจาะก็ตามนี้นะคะ แต่หัวใจหลักคือเน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ วิ่งรูดสามค่ะ วิ่งสามรูดสามนะคะ แอดฟันสามวิ่งรูดเท่านั้นนะ ใครชอบสามก็จัดไปค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมท่านใดบ้างหรือเปล่านะคะ ตรงใจใครบ้างไหม วิ่งรูดสามนะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมดสามฮานอยนะ คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ก็เป็นการรวมฮานอยทั้งสามฮานอยนะคะ บางท่านถามว่า ไปเสี่ยงโชคฮานอยไหน แอดก็จะตอบว่าฮานอยรวมนะคะ ก็คือรวมสามฮานอยนี้นะ หากใครอยากจะเสี่ยงโชคฮานอยอื่นๆก็ได้นะคะ บางครั้งก็เคยออกฮานอยเฉพาะกิจนะ แต่อันเนี้ยแอดจะเน้นแค่สามฮานอยก็พอ มันจะได้ไม่เยอะเกินค่ะ แต่ท่านถ้าท่านผู้ชมชอบ ชอบเสี่ยงแนวทางหวยฮานอยอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อ แนวทางตามสูตรของแอดนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ หากสามมันไม่เข้าเลยนี่ก็ผิด เอ่อสามมันไม่เข้านี่ก็ขออภัยด้วยนะ มันก็เข้าดีมาหลายงวดแล้วเนาะ เข้าติดกันมาหลายวันแล้วนะคะ แอดก็จำไม่ได้ว่ากี่วันเนาะ แต่มันก็ติดกันมาหลายวันแล้วนะคะ ตัวเจาะก็เข้าด้วย แต่วันนี้แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาดีหรือเปล่าเนาะ มันจะมาจะมีสามติดมาบ้างไหม แอดก็ขอเน้นนิดนึง ก็คืออย่าลืมติดวิ่งด้วยนะคะ ติดวิ่งสามไว้บ้างนะคะ เผื่อบางครั้งมันไม่อาจจะ มันอาจจะไม่เข้าเจาะและอาจจะไม่เข้ารูดได้นะ เผื่อมันมาสามอยู่หลักร้อยบนนะ อันนี้แอดแค่แนะนำนะคะ หากใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ หาก หากใครชอบแบบนี้แค่นี้พอก็ตามนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็ได้นะคะ อ่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ ไม่ว่ากันค่ะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ไม่ต้องเข้ามาเสี่ยงโชคก็ได้นะ เข้ามาดูทุกคลิปของแอดกันทุกวันได้นะคะ บางคนไม่ชอบเสี่ยงโชคแต่ชอบเข้ามารับชมรับฟังกันก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดยินดีค่ะ ยิ่งเข้ามารับชมกันทุกวันยิ่งดี แอดยิ่งดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ยังมีท่านผู้ชมให้ความสนใจช่องของแอดอยู่นะคะ กับแนวทางเลขเด็ดที่แอดได้วางแนวทางให้ทุกวันนะคะ ก็รู้สึกดีใจและ เอ่อ ตื้นตันใจด้วยค่ะ ก็ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจดีๆด้วยนะคะ เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้แล้วค่ะ แค่เข้ามารับชมนะคะ แอดก็รู้สึกดีมากๆแล้วนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางหวยฮานอยเท่านั้นค่ะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ แอดก็ไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ ชอบก็ตามนี้เลยนะคะ เลขก็น้อยชุดเท่านั้นค่ะ เลขเจาะแค่หกชุดเท่านั้น แต่แอดก็ไม่รับประกันนะว่าวันนี้จะมันจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้วหลายวันแล้วนะคะ เข้าดีอีกก็ ดีใจเลยค่ะ แอดก็ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยเลย หากเลขเข้าอีกนะคะ เรามารอฟังผลกันนะคะว่าวันนี้แนวทาง สูตรเม็ดเดียววิ่งลูดสามจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันอีกนะคะ ขอให้มาเด้อ มีสามติดมาอย่างน้อยวิ่งก็ยังดีนะคะ นะ ยิ่งมาครบเลยยิ่งดีค่ะ มาครบทั้งสามฮานอยเลยยิ่งดีนะคะ หากใครอยากจะดูแนวทางหวยฮานอยย้อนหลังนะคะ เข้าไปดูใน เพลย์ลิสต์ ได้นะคะ แอดได้ทำ แนวทางทั้งหมดอยู่ในรวบรวมทั้งหมดนะคะ ทั้งทุกคลิป ทุกหวยไว้ใน เพลย์ลิสต์ นะคะ แยกเป็นแต่ละหวยไว้ให้รับชมกันแล้วนะคะ เข้าไปดูได้เด้อ ดูได้หลายคลิปเลยก็ได้นะคะ เต็มใจอย่างมากเลยค่ะ อยากให้ดูกันเยอะๆนะคะ เข้ามารับชมกันทุกวันนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบพระคุณทั้ง เอ่อ เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมทางช่องของแอด รวมถึงการกดไลค์ กดแชร์ และการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่ เอ่อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีละกันค่ะ ไม่มีคำพูดใดสวยหรูเท่ากับคำว่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงกันด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยเด้อ ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ